นี่
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
โอ้เนาะ
ยังเป็นน้ำม่วนอ้ายเอ้ย
อ๋อยังเป็นอยู่ห่างแต่
อ๋อ
แม่นอ้าย
ว่า บางเทื่อ FC เพิ่นบ่เชื่อแบบอ่าเนาะมีแต่เข้ามาบ่เคยเห็นหั้นนะเว้าไล่อยู่ห่างแต่ว่ามันอยาก
แม่น ลิ้น
ขัดสนดิ้นแข็ง
แม่นลิ้นแข็ง
ลิ้นแข็งอ้าย
โอ
มัน
เอ้ยเฮาบอกรถ้
แบบว่ามันมันเว้าไปมันก็ยังออกลาวเทิงเนาะ
โดย
แม่นอ้าย
เว้าไปมันก็ยังออกลาวเทิง
มันอยู่เฮิงแหละ
ถ้าว่าคำว่าได้ลงไปอยู่พุ่นคำว่าเฮาอยู่หนึ่งเดือนจักสองสามเดือนนี่อาจ
อืม
คันคู่มือคู่มือก็เฮาเป็นเว้าเฮาอ้าย
สิ เนาะ มันมี
อืม
คืออยู่นี่น่ะ
มันมีผู้เว้านำเฮาบ่
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเนาะมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่เฮือนน้องรจนาพ่อแม่พี่น้องก็ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะถึงเฮือนถึงซานพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหาทางครอบครัวของสาวรจนาเนาะพ่อแม่พี่น้องทางหมอบอยก็มาฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็พี่น้องพังลาวพังไทยประเทศนอกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอย Channel เนาะพ่อแม่พี่น้องก็อยู่ที่บ้านนาน้อย เมืองอาจสะพรแข้งสะบันนาเขตคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ๋ยเนาะถ้าบ่าวบอยก็ได้มาหาทางสาวรจนากสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดทางผัวเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ๋ยเนาะมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยกับสาวรจนาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสขึ้นมาหาน้องเพิ่นก็มาเยี่ยมมายามเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะก็สิไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยกับบซักษาเสียเวลาโดย
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
โอ้เนาะ
ยังเป็นน้ำม่วนอ้ายเอ้ย
อ๋อยังเป็นอยู่ห่างแต่
อ๋อ
แม่นอ้าย
ว่า บางเทื่อ FC เพิ่นบ่เชื่อแบบอ่าเนาะมีแต่เข้ามาบ่เคยเห็นหั้นนะเว้าไล่อยู่ห่างแต่ว่ามันอยากขัดสนดิ้นแข็ง
แม่น ลิ้น แม่นลิ้นแข็ง
ลิ้นแข็งอ้าย
โอ
มัน
เอ้ยเฮาบอกรถ้
แบบว่ามันมันเว้าไปมันก็ยังออกลาวเทิงเนาะ
โดย
แม่นอ้าย
เว้าไปมันก็ยังออกลาวเทิง
มันอยู่เฮิงแหละ
ถ้าว่าคำว่าได้ลงไปอยู่พุ่นคำว่าเฮาอยู่หนึ่งเดือนจักสองสามเดือนนี่อาจ
อืม
คันคู่มือคู่มือก็เฮาเป็นเว้าเฮาอ้าย
สิ เนาะ มันมี
อืม
คืออยู่นี่น่ะ
มันมีผู้เว้านำเฮาเว้าง่ายๆซะ
แม่น
ถ้าอยู่ไทยเพิ่นเว้าไทยกับเฮาเฮาก็สิเว้าไทยกับเพิ่นกลับไปกลับมามันก็สิ
มันก็สิลึง
อันนี้บัดแต่ละมื้อคนในหมู่บ้านนี่ก็ต้องส่วนหลายนับตั้งแต่เด็กน้อยเกิดใหม่เพิ่นก็สิเว้าภาษาเราวเทิงเนาะ
แม่นอ้าย
อ่าเฮาก็สิได้เว้ากันโดดเลยบ่ค่อยอันนั้นปานใด
คันเฮาเว้าแบบนึงค่ะเขาเว้าแบบนึงมันก็บ่คือกันนี่
เออเขาก็บ่เข้าใจแล้ว
โดย
อื
อ้าย
โอ้เป็นแบบนี้เนาะมาทางป่าว่าสิบังเฮ็ดสวนนี่ไก่ผ้าก็บ่มีบัดนี้ติ
ม
แม่นอ้าย
ผ้าก็หัก ตัดพื้นตัดนั่นนาคั่วมาก็บ่มีผ้าอีกผ้าน้อยๆพี่น้องเอ้ย
สิเฮ็ดยากเนาะตอนน้อยๆสิเป็นพันซะ
เพิ่นช่างช่างตีผ้าเพิ่นบ่อยู่บ่เพิ่นเจ้า
บ่อยู่เราไปเบิ่งละ
เพิ่น เราไปใช้เพิ่นว่า
ไปชวนเราแล้ววะชวนมันเรา
อืม เพิ่นสิตีผ้าในหมู่บ้านนี่ประจำเลย
อืม
แม่นน่ะ
โอ้
ตีผ้าตีมีดเนาะตีเจ็บ ตีจกตีเสียมไปอย่างนั้นแหละ
คักอยู่บ่เพิ่นตีแต่เก่า
เออคักละอ้าย
เพิ่นคักเฮามีเด็กมีหยังพอได้มาให้เพิ่นตีเนาะจ้างเพิ่นตีเนาะพ่อ
เดี๋ยวนี้
แม่น
บ่อย
เจ้าก็เคยไปเบิ่งคนตีอยู่บ่แล้วละเทื่อหมด
บ่เคยได้เฮาบ่ไปได้เฮาพุ่นนะ
อืม
เจ้า
มีแต่เล่นอยู่ตามนี่ล่ะเฮาน่ะ
อ๋อเจ้าส่วนใหญ่สิเด่นอยู่ภายนี้ภายเบื้องนั้นบ่ได้ค่อยไปอ๋อ
แม่ว่าบ่เคยย่างไปเลยบ่มักนะ
เคยไปทั้งมวลเฮาบ่เคยได้ไปเล่นดุนี่นะ
อ๋อหากเคย
อ๋อนั่น
ไปก็ตามนี่เฮือนผู้บ้านนี่ตามนี่ผู้ชุด
ไปอยู่ อ๋อ
อืม
เฮือนบ่
เลยเลยเลย
บ่อนเฮาเคยลืมนั่นล่ะฮะ
อืมบ่อน
บ่อนเฮาบ่เคยลืมแล้วเฮาก็ไปแม่
บ่อนเฮาบ่เคยอันนั้นเฮาก็บ่ไปเนาะเฮาก็ไปจักได้สิว่ากับเขาคือกันแม่นของเจ้าอยู่
อันนี้ยังว่าบ้านบ้านเพิ่นเป็นบ้านบ่ใหญ่เฮือนก็บ่ได้ที่สำบ้านเฮาเด้
อืม
บ้านเฮาแบบหลังคาจอดกันเลยเนาะบ่บ่อย
หลังคาชน
แม่นเฮาไปบ้านนาโพนาเก่งนั่นก็เฮือนเด้เฮือนก็นับว่าบ่อนขี้บ่อนเยี่ยวบ่มีนะนะ
แม่น
ติดกันเลย
อืม
ติดกันเลยเด้
ไปนั่น เป็นห้าหกร้อยหลังคาเฮือนไป
อืม
อืม
บ้านเขานั่น
แม่น
แม่นนะก็เป็นบ้านใหญ่
เออ
แม่นอาย
ส่วนหลายเจ้าก็ลงไปทางนั้นเนาะแถวนั้น
ทางนั้นทั่วหมดอายเลย
อื
เออ
ไปนั่น
ม
อ๋อ
ก็ถือว่ามัก
เดือนหนึ่งนี่บ่ให้เว้าเดือนหนึ่งนี่ไปช่องชามเทื่อพุ่นละเดือนหนึ่ง
ถือว่า
แต่ก่อนนะ
ต่อเดือนนั้นแม่นอาย
โอ้เดือนหนึ่งนี่ไปชองชามเทื่อไปหาขอ
แม่น คอนี่แหละ
ขอข้าวขอน้ำน้ำเพิ่นเนาะ
คันว่าบ่มีคนมาช่วยปานนี้ได้ลูกนี่ไปแล้วเนาะปานนี้
เออ ไปแหละอาย
อ๋อ
คันบ่ไปบ่ได้กินอาย
เฮาสิเอาเหือเอาแห้งใช่หาข้าวหามน้ำใช่เฮาไปดุงใหม่ขอดุงใหม่นี่
ไปไว้
โอ้ยอย่าเอาไล่นะอายเอา พอได้กินละเมื่อเฮาก็ได้
อ๋อ
คาบสองคาบเนาะ
บัดอันบัดอยู่พุ่นนั่นตอนที่ว่าเฮาเดินทางไปคอนี่แบบเข้าชุกเขาก็ต้องขอบ่
แม่น เขาชุกเขาให้ก็เอาอาย
อืม
เขาบ่ได้เลือกได้เขาเอาให้เข้าก็เอา
อืม
อื
เมื่อตากแดดคืนนั้นนะ
ม
อืม
เขาเก็บใช้ทางไว้
เขาให้แบบไหนก็เอาเนาะพอได้ว่าปานนั้นมาตากแดดเฮาก็มา
แม่น ตากแดดก็เอามานึ่ง
ทอดมาจืนเนาะ
เลยเลย
เอามานึ่งตากแดดให้มันสะอาดได้ไอเขาเอามาก็ตากแดดแล้วก็เท้าอีกเท้าอีกก็นึ่งกินคือข้าวเหนียวธรรมดานี่แหละ
อืม โอ
อันนี้ยังว่าเพิ่นอันนั่นพี่น้องเอ้ยคิดเบิ่งคิดใจสภาพเจ้าของแบบว่า
้
ตอนที่ว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่เฮาหางานบ่ได้แบบจุดช่วงเฮาตกงานนี่เฮาก็ยังแบบคิดคิดอุก
แม่น
เจ้าของหั้นนะเนาะคิดอุกเจ้าของแบบว่าหางานบ่ได้จักสิหางานอยู่ไสยังอุกอังอันนี้ไปหาคอเด้อจักคอจักหมู่สิให้จักหมู่บ่ให้ก็
แม่น
แม่นอาย
อุกทั้งมวลแน่เนาะ
ผู้ให้ผู้บ่ให้ก็มี
อืม
อืม
ผู้เขาบ่เอิ้นนำก็มีคืออายนางแบบนี้น่ะ ขอทานได้ไหมเท่า เขาบ่เว้านำก็มี
โอ
อืม
เอาได้
้แบบเขาบ่ปากนำเลย
บ่ฟังเนาะเฮาก็ย่างกาย
อ๋อ
ไปขอกันใหม่
ย่างกายอายผู้ดีก็ดี
อืม
โดยโดย
อืม
ผู้เขาให้นั่นจนเลือ
อืมผู้ใด
อ๋อ
เรือห้าพุ่นแหละ
ใจบุญ ผู้ใดใจบุญแน่เนาะอื
แม่นอาย
ม มันก็มีคือกัน
อืม
ผู้เขาบ่มีเขาก็บ่ให้คือว่าแหละเขาก็หาเช้ากินค่ำมื้อก็บ่ได้คือกัน
แม่นคัน คันเขาบ่มีก็เขาเว้าลูกเอ้ยมื้อนี้แม่บ่มีอะแล้วเฮาก็บ่มีบ่เป็นหยังแม่เอ้ยเฮาก็ย่างกาย
อ๋อ
อืม
เท่าจุดไหนพุ่นแหละ
ใครอยู่ลูกลูกบ่ได้ให้บ่
โอ้ให้หมดเลยอ้ายเอ้ยไปก็นอนในวัดในว่าไป
ลูกผู้ไปนำ ยามหนาวก็ไปบ่
ไปยามพลก็ไป
โอ้ยามหนาวนี่แฮ่งสิทรมานทั้งมวลนะ
อืม
แม่นอ้าย
ยามหนาว
ยามฝนก็ไป ยามหนาวก็ไปเพื่องบ
โอ้เปียกผลนะมีคันจองนั่นแหละช่องอัน
อืม ลูกน้อยก็กั้งไป
กางไป ผู้ใหญ่บ่ได้กางแล้วเปียก
อืมชงเสื้อเราก็ถือไปนำบ่หรือว่า
ก็เปลี่ยนแม่น้ำนั่นแหละอ้ายใช้ถุงยางไป
อืม เพื่อสิลำบากไปหน่อยเนาะเพื่อสิได้ฮอดจุดนั้นได้เนาะเพื่อสิได้กินข้าวแต่ละเม็ด
เออ
อืม
แบบว่าเพื่อนแบบว่าเพื่อนหลังใหญ่ๆน้ำแถวหมู่บ้านนี่ลูกเต้าเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยบ่
บางเทื่อก็ อด แม่นอ้ายเฮือนนั่นเฮือนแม่เล่านั่น อันนี้ก็แม่นหุ่นก็แม่น
อ๋อ
มีเฮือนใหญ่
ไอ้เพื่อนหลังใหญ่นี่แม่นได้ได้มาจากฝั่งไทยเบิด
แม่น รถปั้นนั่นก็แม่น
อ๋อ
เขาค่ายเข้าในโอ้ดินนาเขาหลายได้เทื่อหนึ่งช่องชามร้อยก็ชอบ
อืม
เข้าเขาน่ะเนาะ
อืม
แม่น
ขายข้าวนำลูกหาเงินนำเนาะ
ใช่แม่นลูกหลานหาเงิน
อืมมา
โอ
ได้มาเติมกัน
้
เขาได้ฮอดรถปั้นรถรถไทยพุ่นแหละค่ะ
ชื่อว่านะ
โดยโดยอ๋อว่า
อันนี้ก็ลูกเขาหลายคนชามสี่คน
ผู้
ได้แม่น
ไปหาเงินนะ อืมเลยได้เฮือนงามแน่
แม่นนะ
ผู้ใดบ่มีลูกไปทำงานฟัง
ผู้บ้านนี่ก็แม่นลูกเราไปงานไทย
โอ้ผู้ใดบ่มีลูกไปทำงานอยู่ไทยนี่ก็คือว่าเฮือนชานนั่นแป้นนี่ก็ยังแบบเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม ก็ยังธรรมดาอยู่
ยังเฮือนโบราณเฮือนผากระจะกระจีแบบน้อยๆก็ๆแก๊กๆไป
อืม
อันนี้ก็มีทั้งมวลนี่เขานี่แต่เขาบ่ช่าง
อ๋อ
ชวนมันก็บ่แม่นง่าย
อืม
เนอะ
ชวนหลายมี มีเฮือนน้อยนั่นน่ะเฮือนอ้ายไปช่อยมันนั่นน่ะเฮือนน้อยๆช่องหลังคาเฮือน
อ๋อ โดยโดย
ก็เฮือนเฮานี่ชามหลังคาเฮือน
อื
เฮือน
ม
ชาวเฮ็ดนี่ก็มี
โดยโดย
ลูกเราไปทำงานที่ไทย
อืม
อ๋อ
มีผู้น้อยอยู่พังพุ่นช่องหลังคาเฮือนนะเท่าทุกนะแล้วก็เฮือนในป่าเฮา
โดยโดย
อืม
ทางลมพุทธ
แม่นมืออ้ายเอาให้กระเพเอาให้ขนมมื้อนั่นแหละ
อ๋อ
อืม
แล้วก็เฮือนนี่ อันนี้เขามีหมดเลยแต่เขาบ่อยากเฮ็ดนะ
อ๋อโดยโดย
อืม
ขนาดดินชะงวนก็เขาจ่ายเขาเฮาบ่ได้ชามหลังคาเฮือนเฮาบ่ได้
อื
เฮือนจัดชั้นก็เฮาบ่ได้แม่ย่า
ม ดินจัดสรร
แบบไร
ได้
นะ
ดินจะฉันอยู่ใช่
นี่นะอยู่โรงเรียนนี่ไปทางบ้านน้องเมืองนี่
เจ้าน่ะบ่ได้
บ่ได้แม่ย่าได้ลุงได้เฮาบ่ได้
มาเป็นหยังเจ้าคือบ่ได้นะหมู่
เฮาออกเฮือนที่หลังหมู่อ้าย
อ๋อ
อืม
จึงบ่ได้นำเขาดินชะงวนก็เฮาบ่ได้
อ๋อเพิ่นแบ่งให้อยู่
แม่น
เพิ่นแบ่งให้บ่อนเฮาเฮ็ดทำมาหากินนี่บ่
แม่น บางเทื่อก็เขาเอาเงินยื่นให้ผู้บ้านช่องชามเช่นก็มีเฮาบ่ได้เฮา
อ๋อ
อืมเราบ่มีเงิน
ผู้เป็นล้านก็มี ไปทางพุ่นแหละไปทางชวนชาวเฮ็ดพุ่นแหละ
อืม โอ
อ๋อ้
แม่นของเขางี้มันน่ะ
บ่คำว่ามี
เพราะว่าแถวๆนั้นดินมีแต่ดินกว้างๆเด้
คำว่าแบบว่าเฮา คำว่าเฮามีเงินให้เพิ่นนำหลังแบบนี้นี่ได้บ่
ได้น่ะยืนให้ผู้บ้านนั่นน่ะ
เดี๋ยวพ่อบ้านไปแบ่งให้
แม่นแต่เฮาบ่ได้ดอกเฮา
บ่คำคือเจ้ามีเงินคือเดี๋ยวนี้หั้นนะถ้าว่ามีเงินผู้แบบมีผู้อันเอาเงินเอาหยังให้
มีทั้งมวลอ้ายมันหมดแล้วเดี๋ยวนี้ดิน
มันหมดแล้ว
อ๋อเบิดแล้ว
หมดเลยเขาเอาหมดเลย
อืมเขาเอาหมดแล้ว
อ๋อ
วางนั่นพุ่นวางเฮาเมื่อแต่ตะบิดพุ่นเขาจ่ายให้
อ๋อเขาเฮ็ดชวนเฮ็ดหยังนี่เนาะ
อืม
เขาปลูกยางหมดแล้วได้ได้ชวนมัน
เพราะ
เขาเอาหมดแล้ว
ชวนยางหมดเลย้
โอ ยังแต่เฮือนเจ้านี้บ่ได้น่ะโอ
เฮือน้เฮานี่ก็เฮือนแม่ย่าบ่ได้ดินชงวนนั่นเฮือนป้า
อืม
เออเออเออ
ดินจัดชั้นแล้วเขาได้ช่องหลังคาเฮือนเฮาบ่ได้
เออ อืมเฮ็ดจะ
เพิ่นยิงครับ
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นสิได้ให้แบบว่าครอบครัวแบบทุกข์ยากเพิ่นบ่ได้แม่นบ่จ้ะ
บ่ได้เขาอยากปั้นให้ทั้งมวลนั่นแต่มันหมดแล้ว
อ๋อ
แต่บ่ได้ปั้นให้
มันบ่คู่กัน
แม่น
เพิ่นปันกันหลายโพด
ปั้นผู้หลายผู้ค่ายก็มีผู้ได้แล้วก็ค่ายมีอีก
อื
เขาเอาให้
อ๋อ
ม
บางเทื่อสมมุตินี่เฮาได้แล้วเฮาขายเขาเอาให้อีกดิน
อืม
บัดนี้แล้วก็มันบ่คู่กันแหละเฮาก็อยากได้ทั้งมวลเฮาเชียร์หยังก็เฮาเชียร์ทั้งมวลเฮา
อ๋อ อืม
คันว่าเก็บไม้เฮ็ดเฮือนอันนั้นนะเฮือนพักอยู่พักครัวนั่นก็เฮาเชียร์
โอ
แม่นหยังก็เฮาอยากได้ทั้งมวลเฮาว่าแม่นหยังก็เฮาเชียร์เฮา
้
แม่นนั่นแหละ
เลยเลย
เอา
เฮาอยากได้ทั้งมวลบัดนี้แล้วเขาบ่ปั้นแล้วย่าเฮาฉันเฮามีแหละดินปลูกมันปลูกหยังนี่
แต่ว่าเดินเดินน้ำประปอกประปานี่เพิ่นเดินมาไว้ชื่อในหมู่บ้านนี่ยังบ่ได้ใช้
บ่ได้นะโม ยัง
เคยใช้อยู่บ่
เคยใช่ละเทื่อหนึ่งแล้วเขาเก็บเพลงเลยย่าชนะเฮา
โอ
เดือนหนึ่งชิบ้ชาวพันใครๆแน่เฮาอะนี่เป็นเดือนชามชีเชนเป็นล้านโว้ยย่าละเฮาอะ
โอ้เดินน้ำประปามานี่ใช้เดือนละล้านเพิ่นอยากได้น่ะ
แม่น เอ้าตามเฮาใช้ไล่ได้ไอเฮาใช้ไล่ก็มันขึ้น
แม่นนั่นแหล้วมันขึ้นกองตัวเลขมันขึ้นหลายก็เสียหลายก็ว่า
ตามตัวเลขนั่น แม่นไอ
บัดนี้แหละพากันบ่มีเงินน่ะคือว่าตัดเบิดหมู่บ้านเด้อ
ตัดหมดหมู่บ้านเลยเฮาว่าเดือนหนึ่ง
อื ม
ชามชิบชีชิบมาพอให้อยู่เฮาอะ
อืม พอได้หาเนาะค้าขายหมกหน่อหมอกหน่อไม้ประมาณขายเล็กๆน้อยๆก็ก็แก๊ก
แม่น ได้ ขายได้แล้วก็เก็บให้เขาเขามาเก็บแล้วก็เอาให้เขา
โอ
โอ้เป็นล้านช่องล้านบ่มีแล้วเฮาอะใช้ลายเชียร์ลายได้เอื้อยเออย่าแล้วเฮาอะ
้ เลยเลย
บ่ได้มีให้แล้วอายเออขนาดเงินชื่อเขากินจนยังบ่คุ้มอยู่เชียร์น้ำอีกเฮา
โอ้คิดว่าอันเอามาแบบว่า เก็บเดือนละสิบพันเก้าพันสามสิบอย่างแพงกับฮอดบ่เดือนละแสนเนาะ
แม่น แม่นอ้าย
สิใครอยู่เฮายังไหวอยู่เนาะ
ชำนั้นยังใครอยู่เฮายังหาให้อยู่
เออ เพิ่นสิ
อันนี้เพลงพูด
หากแถวแถวจุดชุมนี่เพิ่นใช้น้ำประปาเบิดบ่แถวแถวจุดชุมแถวหน้าแคนี่น่าสิแม่นเนาะ
จักเลย แม่นแล้วอะอ้าย แม่น
เพราะว่าเห็นเขาเปิดเห็นเขาใช้มันมีแท่งมีหยัง
ข้อยก็บ่เคยไปคือกัน
นะแม่นนะเพราะว่ามันบ่ได้ค่อยเห็นหลายเขาได้บ่บ่อย
แม่น
แต่ในหมู่บ้านนี่ว่าผู้ใดมีเงินนี่แม่นใช้หลาย
แม่นอ้าย
โอ้เนี่ยเด็กน้อยบ่บ่สำบายบ่
แบบนี้น่ะรถกลางคืนมันยอมเฮาแบบนี้น่ะรถวัยรุ่นเมื่อคืนนี่ก็เชวคู่มือ
โอ้ ตอนคืนนี่แฮ่งหลาย
อืม
โอ
เขาไป้เล่นอยู่ไสตอนค่ำตอนคืน
จักแหละไปบุญไปชินบ่อึดแหละอายยามนี้แหละ
ยันว่ายันว่ามันไกลในเมืองครับคืออยู่บ้านเรายังว่ามันอยู่ในเมืองเนาะ
อืม อืม
ทั่วหมดบางเทื่อก็ไปเล่นผู้เช่าบางเทื่อก็ครบหมดแล้วเขาไปให้ไอ
เบิ่งคักๆได้รถ โยบางเทื่อเราเบิ่งตามรถแล่นนำทางนี่แฮ่งหลายกว่าอยู่บ้านเราในเมืองอีกเนาะบ่บ่อย
เออ
แม่น
ปึดปึดอยู่
ในเมืองยังบ่ได้ปานใดแหละ
กูมือเลย มือหนึ่งบ่อ่านต่ำชิบชาวคันรถ
เออ
เข้ามานั่นแหละก็จอดตามนี่แหละเฮาย้านละเฮาโอ้
อืม
อยู่เฮาอะอยู่แบบนี้อยู่บ่หึงละเฮาอะ
เลย
จักเขามื้อใดเขาสิยกไปเฮาอะทางเข้าทางรถเฮาอะบ่กลางคืนเฮาบ่ได้ชูนอนหลับปานใดได้
ว่า คำเฟอหน่อยหนึงนี่แม่นบ่รอดนะบ่ง่ายๆจะเฮีย
เออ อ่านั่นแหละ
หายมาหยังกะ
อืม
เฮาจึงยอมแล้วเฮาอะจักคนมาแต่ทางใดทางใดบ้านใดบ้านใดบ่ฮู้จัก
บ่หายังดีอยู่แต่ว่า
อืม
มันมันเป็นดินบนบนผู้เพื่อนนี่มันเป็นดินของชุมเจ้าเองเพราะว่าชุมเจ้าได้เสียภาษีตลอดอ่าแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดสิสร้างผู้ใดมีเงินมีคำก็สิสร้างหยังก็สร้างได้
แม่นได้
แม่น
บางคนแฮงเต็กบ่มีฮอดบ่อนอยู่
ไม่ฮอดบ่พักบ่เซาอืม
อยู่อยู่ดินเพิ่น ก็อาศัยอยู่เพิ่นเพิ่นให้คู่มือก็มีบางคนเนาะ
แม่น
เจ้าเจ้าที่เพิ่นอยากไล่ออกคู่มือใดก็ได้ อันนี้ยังว่าอยู่บนไผบนลาวแล้ว
ของไผของมันอยู่ในใดก็อย่างมันเนาะ
ยังมีอยู่
อืม
มีแต่ว่าฝันยามหายามหน้าออกไปนอนหน้านี่ก็คนลงเบิดได้เครื่องนี่ติ
เอออ้ายต้องเก็บไว้ข้างในแหละบางเทื่อก็เฮามาจอบกลางเว้นก็เฮามาจอบ
อ๋อ
ตัวใดมันจำเป็นก็เอาไปนำเนาะ
ตัวใด
เป็นถ้วยบ่วงเป็นคู่เป็นหยังนี่แม่นแน่ไป
โอ้บ่ได้เอาไปละอ้ายเอ้ยเก็บเมียนใช้เป่าข้างในละ
โอ้
เอาไปก็ช่องชามอันชื่ออ้าย
เลยเลย
เป็นข้าวเป็นน้ำนี่แหละย่านเขาลักเอาต้องได้ถือหิ้วถือไปหมด
อืม
ของสำคัญนะอ้ายขนาดชิ้นดอกไม้นี่ก็เฮายัง
อืม เลย อืม
ยังถือได้ถือไปนะ
อืม
เออเคยเฮียอยู่ปะเคยมีเครื่องของเฮีย
เออบ่ได้เฮียอะไรย่านชื่อๆไอ้รอบคอบไปชื่อๆ
ยันวะ รอบครอบไปชื่อ
อืม
เออ
ยัน
มัน
อืม
ว่ามันยัน
เฮียแล้วเชื่อได้ไอ้เอ้ย
ยันว่ามัน
เพื่อจะหาได้เนาะ
แม่น
ยันว่าเคยเฮียเคยหยังไดเคยหายได้เลยยะ
ขนาดรถขนาดล่างนี่ก็มื้อนั้นก็เอาอยู่ค่ายนี่ก็ห้าหกคัน เขา
เฮียนะ
แม่นค่ายทหารนี่ เอาบุญค่ายได้ไอ
โอ
อ๋อ
จอดไว้ซื่อๆก็เขางัดเอางัดเอาแล้ว
ส่วนมากรถจักรเลยเนาะ
แม่นรถจักรรถท็อปนั่นแหละ ออกรุ่นตะไม้นั่นนะ
อืม อืมออกรุ่นใหม่ๆเขาเอาแต่รุ่นใหม่
รุ่นเก่าก็เอาคันเขาอยากได้นั่นชำของอ้ายนี่ก็บ่เลือคือเฮือนชุดหุ่นเฮือนชุดพุ่นเลยเด้
อืม
มาตอนเช้าอ้าวบ่เห็นรถเลย แล้วบัดนี้ อยากไปมื้อหน้าบ่ได้ไปเลย
ฉันได้ว่าเฮานั่งอยู่เทิงนี่เฮายังเดียวลงเบิ่งให้เลยเฮาย้านเว้าเรื่องรถเฮียรถ
ย่านได้อายเอ้ย
ย้านระแวง
เด็กวัยรุ่นเขามาแป๊บหนึ่งชื่อเขาขี่ไปแล้วแล้วแหละ
อืม บ่จักหยังไงเนาะ
อืมกลางคืนก็เฮาจอบเฮาบ่ได้นอนดอกเฮาเล่ๆโลโลมานี่แหละบางเทื่อผัวการมาก็เราจอบรถไล่กลางคืนไอเขาจอดตามนี่จักเขาเว้าลาวลุ่มนี่น่ะ
เลย บ่
คนลาวนี่น่ะ
โอ
คนลาวเขาบ่ได้ภาษาลาวเทิงบ่
้
แม่น
ต่อคืนนะ
มาแล้วก็ถือไม้ถือมีดมาก็มี
โอ
เขาอยาก้ลักตีนั่นนะเฮาเลยย่านมันนั่นแหละโอ้ยเฮาเอาขึ้นดีกว่าเฮา
ยังมีอยู่แถวนี้เนาะยังเป็นตาย้านเนาะบ่บ่อยเนาะ
แม่นไอ
แม่น
ฉะนั้นเราจะบ่กล้าเดินทางตอนค่ำตอนคืนทั้งพี่นะพี่น้องเอ้ย
ขนาดก็จักบ้านใดไปทางกุเชนั่นแหละ เล่นรถกลางคืนแม่ยิงอะนะเขาตีเอาแล้วแล้ว
ขี่รถ
ตีเอาเลย เอารถแล้วแล้ว
โอ
อืม
เงิน้คำอีกเฮาย่านเฮา
อยู่ไปทางครัวเซพู้อืม
เหนื่อยเนาะ
บ่แม่นว่านี่นอนกลางคืนนอนใต้นี่หลับใต้นี่แล้วแหละ เขาขึ้นเอายังเลยบ่ฮู้จักฮู้เมื่อแหละเฮาตั้งชอมเฮา
แล้วแหล้วเนาะ
อืม
เฮือนเทมทาง
เลยเลย
เรือนแคมทางเนาะมันยากบ่มีหัว
คือมาเมื่อนั้นก็เขาจอดรถอยู่นู่นน่ะมาฮอดเฮือนนี่แหละ เราไป
อืม
ปะ เครื่องดูดน้ำนั่นนะดูดน้ำในไร่นานั่นนะ
อ๋อ
อ๋อจากดูดน้ำ
เออปะไว้อยู่แต่ล่างนั่นแหละเฮาละ
เออ
เบิ่งเลยเฮาชามคนชีคน
เลยเลย
ตอนสุดท้ายเขาเอาไปวะ
บ่ได้เอาแล้วเฮานั่งอยู่นี่
อืม
เฮาย่านอีหลีเด้อเฮา
อ๋อมาตอนเว้นบ่
มากลางคืนดึกมันได้
อ๋อหากแต่ว่าเจ้ายังไม่ได้นอน
ยัง
เขามา
เฮาเลยบ่ชู้นอนบ้านใดดอกเฮา
เขามาแนมเบิ่งเครื่องสูบน้ำแล้ว
แม่นเฮาย่านเฮาบอกแล้วแหละเก็บไว้นี่ในเฮาเครื่องช่างเครื่องช่างเขายกไปแล้วแล้วได้เฮา
อืม
โอ้แบบว่าเป็นรถเป็นล่างนี่ยามนี่นี่สิป้าไว้หน้านี่แม่นบ่ได้แม่นเฮียรถ
แม่น
โอ
ข้นาดปีกายนี่ก็แม่ย่าเฮารถหัวรถมันน่ะนะแต่เก่าแล้วแหละปะไว้นี่ลอยเขาใช้เกิบนั่นช่องชามคนเขายกไปแล้วแล้วถามเฮาอะเฮาบ่ฮู้จักเฮานอน
โอ้เลยเลย
อื ม
อันนั้นล่ะเฮาจึงลาบนั่นน่ะอ๋อ
อืม
ไปใช่เลยรถหัวรถนั่นลูกเอ้ยว่ะบ่แม่นจะเอาลักไข่บ่บ่เฮาอะเฮาสิเอาเฮ็ดหยังเฮาอะแนวไถนาเฮาอะ
อืม
อื
ว้าวรถไถห้างก็แบบยกไปแล้ว
โอ
ใส่ห้างกับเรือเลย
้
เออ
อืม
หัวมันชื่อได้ในอายมันยังเป็นอยู่ได้
อืม
หัวหัวหัวจักมันบ่
มันยังติดได้เยอะเนาะอืมแต่ว่ามันเก่า
แม่นยัง แม่นเป็นใช้งานได้อยู่เก่าชำเราใช้นั่นแหละรถไทย
อืม อืม
โอ้ได้เอาเงินใช้ใช้ไปซื้อมาใช้
เงินลูกเล่านั่นแหละไปงานเนี่ยชื่อเอาเถือลานช่องล้าน
โอ้ โอ
ชื่อร้ถไทยเก่าก็เอา
อืมชื่อของเก่า
ซื้อรถไทย
แม่น ชื่อรถไทยแล้วก็ให้ลุงนั่นแหละเปงเปงแล้วก็เป็นไทยนานี่แหละ
อืม อืมแบบว่าซื้อของแบบมันพังมันเพก็มาชอบมาเอา
มาสอบมาแปลงเอา
แม่นไอาย
อืม
พอได้ใช้
เราเป็นเป้งหมดลุงนั่น
โอ
เฮือนก็เราเฮ็ดเป็นหมดเฮือน
้
อืม
เฮ็ดเป็นเบิดหาเราบ่เฮ็ดเนาะ
แม่นเราบ่เฮ็ดคันมีเงินมีคำก็เก็บเป็นทมวนไอ
อืม
เราบ่เฮ็ด
โดยโดย
เป็นหมดลุงนับแต่เป้งรถเป้งล่างเฮือนนั่นก็เป็นนี่เฮือนทางพุ่น
เฮือนหลังใหญ่ๆเห็นบ่
แม่นหลังใหญ่ทั้งพุ่นแหละ
คือ แม่นเห็นเพิ่น
กกมะม่วงนี่แหละ เราเป้งรถคู่มือ
โดย เพราะว่าเห็นเพิ่นแปลงอยู่มื้อนั้นเนาะบ่บ่อย
แม่น
ก็สิประมาณนี้เนาะบ่บ่อยเนาะก็ให้เพิ่นเอาลูกกินนมซะ
แม่น แล้วก็สิได้
แต่มื้อหน้ามื้อในเนี่ยขึ้นมาเยี่ยมมายามใหม่แล้วก็อ่าลางเทื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้ช่วยกันเราก็จังสิคอยบอกเจ้าอีกที
แม่
เดี๋ยวนี้ก็พอหายใจมอนแล้วเนาะ
แม่นได้
ก็มีหลายๆอย่างให้อยู่ในกินไข่มันยังยังอยู่แต่ว่าไข่ก็
หายใจบ่
ยังอ้ายเอ้ยอ้ายเอามาให้เมื่อวานนี่
อ่า โดย ปลาแห้งปลาหยังก็ยังอยู่
ยังอยู่อ้าย
ยังพอได้กินอยู่เนาะ
โดย โดยต้มขนมก็
บ่ได้อ้ายก็หมดอันนี้ก็ชื่อกินอีก
โดย
คันเขาเอาขึ้นมา
อื
โดย
ม
มีแต่
ได้กินแบบนี้ละเฮาจึงประหยัดกินนั่น
ที่แหละ พอได้ลดผ่อนไปกันแนวใช้แนวจ่ายกระต้ม
แม่น
อืม
ขนมก็พอบ่ได้จกเงินซื้อให้ลูกปานใด
แม่นอ้ายคัน
พอใครแน่
พวกอ้ายขึ้นมาแล้วได้กินอยู่ดอกกับขนมนั่น
โดย
เมื่อวานนี่ก็หมดชาวห้าพันเฮาผู้เดียวแล้วแหละ ดินชักดินงอโอ้ยเฮายอมนะเฮา
อืม เนาะ ยอมมือกัน
ดิ้นเลยได้อ้ายเอ้ย
อื
นี่ก็กินขนมอันหนึงแล้วก็หมดแล้วกินอีก
ม
โดย
โอ้ยอมเฮาอะ
มีแต่ว่านะไปพาไปทำแพทย์ทำหมอเบิ่งให้ผัวเจ้า
แม่น
แม่นอ้าย
พาไป
ถ้าเรามาพุ่นละฮะ
โดย
ย่างไปลองเมืองเนาะไปถาม
อ่าเพิ่นนั่งเพิ่นอาจสิมีคำแนะนำให้
ยามเราเป็นกลางค่ำกลางคืนยากนะ
โดย มันสิเออ
มันยากอ้ายค่ะ
อืม
เพิ่นสิครับ
คือเมื่อคืนเนี่ยเฮาบ่ได้นอน
นังเทื่อกะ
โอ้ยเฮาอะนอนได้เฮาอะ
นังเทื่อกะให้ผัวเจ้าปั่นจักรยานไปถามเบิ่งว่าเพิ่นอยู่บ่ทำเพิ่นสิอุ้มไปโลดบัดยังเทื่อเพิ่นบ่อยู่บัดสินั่นเนาะ
แม่น
แม่น
ถามเบิ่งก่อน
ไปเบิ่งกันช้อนกันไปกันนะ
วันนี้ก็สิได้เมื่อเด้อบัดนี้เด้อ
แม่นอ้าย
โดยอ้ายสบายดีก่อน
เลยสบายด
ไปดิ
โดย
ี นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเรือนน้องรจนาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเฮาก็ได้มาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่แหละเพิ่นก็ได้ใส่ผ้าใหม่ผ้ากระจาดใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางเรือนทางชานเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวบอยก็ได้มาถ่ายได้มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะขอถ้า FC ท่านใด อยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้ทางบ่าวบอยจะได้เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ทางบ่าวบอยก็เห็นก็ดีใจพี่น้องเอ้ยทางเพิ่นก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเถอะเฮ็ดใจแปร
ธรรมดาเนาะ
โอ้
เอาผ้า เอาผ้ามาให้ใช้แถบไปพันนะยืมผ้าเขาโอ้ได้แก่ยอดเนาะโอ้
บ่ได้ก็เพราะบ่ได้หนักปานใดเนาะ
โอ้ เขาครับโอ้ปะเนาะทำนี่กันเนาะกันคือบ้านเฮานี่เขาบ่ได้ปะได้บ่บ่เฮ้ย
โอ้ยเอาไปขายยังไงนี่
เออโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็สิขอจบคลิปลง
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็มาแต่แก่ไม้บ่มีล้อบ่มีหยังใส่รถถีบพันเชือกมันเอาแล้ว โอ้ก็มีแต่ไม้ยังดีๆอยู่เลยเพิ่นก็คือว่าแหละถีบลงรถอืมนี่แหละพี่น้องเลยเนาะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องนะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายโดยบ่บ่อยนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องกราบคำว่าสวัสดีและสบายดีโดย。